สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค การมัดสายยางนะครับหรือว่าการมัดลวด โดยที่เราไม่ต้องไปง้อคีมนะครับ หรือว่าบางครั้งบางกรณีหน้างานที่เราทำงานอยู่นะครับเราไม่สามารถหาคีมได้แต่ว่า เราก็สามารถมัดลวดให้แน่นได้นะครับโดยที่เราไม่ง้อคีมนะครับ ก็เทคนิควันนี้นะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราต่อสายยางไว้ก่อนนะครับ การใส่สายยางนะครับบางทีเพื่อนๆใส่ไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้รัดลวดเข้าไปครับเวลาเราใช้งานนะครับ แรงดันน้ำ มาเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะทำให้สายยางนะครับหลุดออกจากก๊อกได้นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาใช้ลวดนะครับรัดนะครับใช้ลวดรัด แต่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าหน้างานเนี่ย เราไม่มีคีมนะครับ แต่ว่าเรามี ไขควงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไขควงเนี่ยเป็นตัวรัดลวดนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคนะครับ โดยที่เราไม่ง้อคีมนะครับก่อนอื่นนะครับ ลวดนะครับ เราก็ทำการทบลวดนะครับ ทบลวดให้เป็นบ่วงนะครับนี่ครับ หลังจากนั้นก็ทำการ รัดตรงก๊อกนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นเป็นบ่วงตรงนี้ไหมครับ รูตรงลวดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ใช้ไขควงนะครับสอดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับในเป็นรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราหมุนไขควงนะครับ บิดไขควงนะครับเนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยครับเพื่อนๆ แน่นมากเลยนะครับ แน่นมากจริงๆครับ บิดไปเลยครับเนี่ยครับพอบิดไปแล้วมันก็จะหลุดนะครับ ตรงปมตรงนี้จะเหมือนกับการที่เราใช้คีมนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับ ตรงปมที่เราเห็นเนี่ยครับ เรียบเลยนะครับ ไม่ต่างจากที่เราใช้คีมนะครับ แค่มีไขควงหรือว่า ถ้าเราไม่มีไขควงเราอาจจะใช้เป็นเหล็กก็ได้นะครับ เนี่ยครับถ้าไม่มีไขควงสามารถใช้เป็นเหล็กแข็งนะครับ เป็นเหล็ก สามหุน สี่หุนได้ครับสอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปใน ในบ่วงประมาณนี้ครับเนี่ยครับเราทำเป็นบ่วงเพื่อที่ว่า เอาไว้สอดไขควงแล้วก็บิดเอาไขควงบิดนะครับ นี่เลยครับ เป็นการมัดลวดโดยที่เราไม่ง้อ คีมเลยครับ สามารถใช้ไขควงหรือว่าเหล็กได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องตะลุยไอเดียด้วยนะครับ ก็ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาเป็นแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ